سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
الحمد لله الذي يقبل توبة التائبين ويمحو بفضله وعفوه وحلمه إساءة المذنبين. الحمد لله الذي وسعت رحمته كل شيء وهو أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى جميع من سار على نهجهم مهتدى بهديهم إلى يوم الدين، وحصرنا وإياكم معهم بمنه وكرمه وهو أرحم الراحمين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وفي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم برواية عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر حرام، وإن على الله عز وجل عهدا لمن يشرب الخمر أن يسقيه من تينة الخبال. قالوا: يا رسول الله، وما تينة الخبال؟ قال: إرك أهل النار أو إصارة أهل النار. رواه مسلم. وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم. ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ก่อนอื่นใครขอย้ำเตือนตัวของผมเองตลอดจนท่านพี่น้องทั้งหลายให้มาสู่การตักวาหรือยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆท่านพี่น้องครับ สิ่งที่เป็นความโปรดปรานอย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับมนุษย์เรา นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงยกเกียรติของมนุษย์ด้วยกับการที่พระองค์นั้นได้ทรงประทานอัลอักหรือสติปัญญาให้กับมนุษย์ และด้วยกับการมีสติปัญญานี้เองจึงทำให้สถานะของความเป็นมนุษย์นั้นเหนือกว่าเดรัจฉาน ซึ่งมนุษย์นั้นสามารถที่จะแยกสิ่งที่เป็นเรื่องอัตฏอยยิบสิ่งที่ดี กับสิ่งที่เป็นอัลคอบีซสิ่งที่เป็นเรื่องสิ่งที่ไม่ดีสามารถแยกแยะได้ด้วยกับการใช้สติปัญญา ด้วยการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรานั้นมีสติปัญญาตรงนี้เองจึงถือเป็น สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเอาโทษกับเรา เพราะ สติปัญญานั้นจะเป็นตัวกลั่นกรองจะเป็นตัว พิสูจน์ว่า เรานั้นได้ใช้ สติปัญญาของเราพิจารณา สิ่งที่เป็นไปตามหลักคำสอนของอิสลาม ว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นคำบัญชาใช้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้าม แล้วเราก็สามารถเอามาวิเคราะห์ไตร่ตรองแล้วก็นำมาสู่การดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องตามครรลองของอิสลามนั่นเอง ท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นในหน้าข่าว 2-3 สัปดาห์ติดต่อกันมาจนกระทั่งสัปดาห์นี้เนี่ย สิ่งที่เป็นเรื่องของ คดีความต่างๆที่เกิดขึ้นจากเรื่องของสุรานั้นมีมากขึ้นทีเดียวและมันก็จะเป็นอย่างนี้มากขึ้นเป็นทวีเรื่อยไป นับตั้งแต่2 สัปดาห์ก่อน นะสิ่งที่เกิดขึ้นจาก เรื่องของคนเมาสุรา สร้างหายนะให้เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราคนหนึ่งทางภาคใต้ โดยเหตุที่การขับรถและเกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องสูญเสีย เป็นเงินมหาศาล80 กว่าล้าน หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของ คนเมาสุราไม่ได้สติ ไปก่อเหตุวิวาทในโรงเรียนก็เกิดขึ้นจากการเมาสุรา หรือแม้แต่กระทั่งล่าสุด คนที่เป็นลูก ทำร้ายแม่ตบตีแม่ เนื่องจากเมาสุรา เราจะพบเห็นหน้าข่าวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนี่คือสังคมที่ เต็มไปด้วยเรื่องของการ บริโภคสุราหรือสิ่งเสพติดหรือสิ่งมึนเมาใดๆก็แล้วแต่ทุกอย่าง มันคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าสังคมเรานั้น ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของ การระแวดระวังสิ่งที่เป็นภัยต่างๆเหล่านี้เลย ในขณะเดียวกัน อิสลาม ได้พูดในเรื่องของ สิ่งมึนเมาต่างๆไว้อย่างชัดเจนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะบั่นทอนตัวบุคคลและก็สังคม แล้วก็ทำให้ สิ่งที่ ภาครัฐจะต้องแบกรับภาระต่อการที่จะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยารักษาเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคนก็จะด้อยลงไปเพราะไปอยู่เรื่อง การที่จะต้อง ดูแลคนประเภทเหล่านี้ นี่คือสิ่งที่อิสลามนั้น พยายามจะให้เราทั้งหลายนั้นได้เห็นถึงพิษภัยของมัน เมื่อเราย้อนกลับไปในอดีต ในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ออกมาเผยแพร่หลักการของอิสลาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รู้ดีว่าสภาพของอาหรับ ในยุคต้นๆของอิสลามนั้น คนเหล่านี้ก็มีวิถีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับเรื่องของการ ดื่มสุรา เสพสิ่งมึนเมา ในอัลกุรอานในซูเราะตุนนะฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมินซะมะรอตินนะคีลวัลอานาบิตัตตะคีซูนมินฮุซะกรัน วะริซกันฮะซะนาอินนะฟีซาลิกะละอายะตันลิกอมิยะกีลูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเล่าถึงสภาพของอาหรับว่า และส่วนหนึ่งจาก ผลไม้รากไม้เนี่ย มันมีทั้งอินทผลัมมีทั้งองุ่น ซึ่งพวกท่านทั้งหลายหมายถึงชาวอาหรับเนี่ยเอามันมาทำเป็นเครื่องดื่มมึนเมา แล้วก็เอาเป็น ทำเป็นอาหารบริโภคกัน ริซกอนฮัสนันหมายถึงตออามันหมายถึง อาหารที่กินบริโภคกันไป แล้วเราก็บอกว่าอินนะฟีซาลิกะละอายะตันลิกอมียะกีลูน แท้ที่จริงแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย แน่นอนเหลือเกิน มันจะเป็นสิ่งที่ บ่งบอกหรือเป็นเครื่องหมายกับกลุ่มชนที่ รู้จักคิดรู้จักใช้สติปัญญาไต่ตอง อัลลอฮ์บอกเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพของอาหรับให้ทราบ แต่อัลลอฮ์ก็ไม่ได้บัญญัติในเรื่องของการห้าม บอกเล่าให้นบีไปในยุคตอนต้น หลังจากนั้นมา เมื่ออิสลามได้แพร่ออกไปมากขึ้นมากขึ้น เกิดคำถามเกิดขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไม ผู้คนยังบริโภคหรือดื่มสุรากันมันมีคุณมีโทษยังไงบ้าง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงมาเป็นขั้นตอนที่สอง ด้วยกับการให้ ตอบคำถามกับผู้คนที่จะมาถามไถ่ท่านนบี อัลลอฮ์ก็ลงบัญญัติลงมาบอกว่ายัสอาลูนะกะอานิลค็อมมิรวัลมัยซิรกุลฟีฮิมาอิสมุนกะบีรุนวะมะนาฟิอุลินนาสวะอิสมุฮุมาอักบะรุมินนัฟอิฮิมา จะมีผู้คนมาถามเจ้ามุฮัมมัด เกี่ยวกับเรื่องของ สุราและการพนัน มุฮัมมัดเจ้าจงบอกเขาเหล่านั้นไปบอกว่าฟีฮิมาอิสมุนกะบีรุนวะมะนาฟิอุลินนาส ทั้งสองอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นสุราและการพนันล้วนแล้วแต่มีทั้งคุณและโทษ วะอิสมุฮุมาอักบะรุมินนัฟอิฮิมาแต่โทษของมันนั้น ยิ่งใหญ่กว่า เป็นการบอก ให้บรรดาผู้คนนั้นได้ทราบ ว่าทั้งสองอย่างนั้นมีทั้งคุณและโทษแต่โทษนั้นมีมากกว่าแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการห้าม ผู้คนก็ยังคงดื่มยังคงบริโภค สุรากันอยู่ หลังจากนั้นต่อมาอัลลอฮ์ก็ลงบัญญัติมาเป็นขั้นตอนที่สาม โดยบอกคนที่ดื่มสุราเนี่ยอย่าเข้ามาสู่การละหมาด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายะอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตักรบุสศอลาตวะอันตุมสุการอ ฮัตตาตะอ์ละมูมาตะกูลูน โอศรัทธาชนทั้งหลาย พวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้เข้าใกล้การละหมาด ในสภาพที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นมึนเมาไม่ได้สติ จนกว่าพวกท่านทั้งหลายนั้น จะ รับรู้ถึงสิ่งที่ตัวเองเนี่ยพูดออกไปได้ก็หมายถึงเมื่อส่างเมาเมื่อหายจากอาการมึนเมาแล้ว นั่น ไม่เป็นไรเข้าสู่การละหมาดได้ ก็ยังไม่ใช่เป็นเรื่องของการบัญญัติห้ามเพียงแต่ว่าถ้าเมาจะต้องไม่ละหมาด เงื่อนไขหนึ่งก็คือต้องมีสติปัญญาของการละหมาด ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นเรื่องของการห้าม และท้ายที่สุด เมื่อ สิ่งที่เป็นหลักการนั้นได้ซึมซับเข้าไปสู่จิตใจของผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็เลยลงบัญญัติเป็นการห้ามอย่างเด็ดขาดเรียกว่าอัตตะฮรีมอัลกอติ ห้ามแบบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จทีเดียว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงบัญญัติยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู อินนามัลค็อมรุวัลมัยซิรวัลอันซาบวัลอัซลามริจซุมมินอามัลิชชัยฏอนฟัจตานิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูน อัลลอฮ์บอกว่าโอศรัทธาชนทั้งหลาย เรื่องของสุรา เรื่องการพนัน เรื่องของการบูชายันเรื่องของการเสี่ยงทายล้วนแล้วแต่เป็นริจซุมมินอามัลิชชัยฏอนเป็นสิ่งโสมมอันมาจากพฤติกรรมการกระทำของชัยฏอนโดยทั้งสิ้นฟัจตานิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูนดังนั้นพวกทั้งหลายจงออกห่างจากสิ่ง ต่างๆเหล่านี้เพื่อที่พวกท่านทั้งหลายนั้นจะได้ประสบกับชัยชนะ ท่านพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เป็นบัญญัติลงมาอย่างเด็ดขาดและเมื่อบัญญัตินี้ลงมา บรรดาซอฮาบะห์ ผู้ที่เคย ดื่มสุราผู้ที่เคยอยู่กับวิถีชีวิตกับการดื่มมันบริโภคมัน เขาเหล่านั้นยุติทันที เพราะคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก ฟัจตานิบูฮุละอัลละกุมตุฟลิฮูน พวกทั้งหลายจง ออกห่างมันเพื่อที่พวกทั้งหลายนั้นจะได้ประสบกับความสำเร็จ ในอายะถัดมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก ถึงเหตุผลของการห้าม อัลลอฮฺบอกว่า อินนามายูรีดุชชัยฏอนอัยยูกิอะบัยนะกุมุลอะดาวะตะวัลบักฎอฟิลค็อมริวัลมัยซิร แท้ที่จริงแล้วชัยฏอนนั้นมีความต้องการ ที่จะสร้าง ความ ขุ่นเคือง สร้างการเป็นศัตรูกันให้เกิดขึ้นระหว่างพวกท่านทั้งหลายอันเนื่องจากการดื่มสุราและการพนัน นี่คือเหตุผลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามว่าทำไมถึงห้ามเพราะสองสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ชัยฏอนนั้นจะคอยยั่วยุ ให้ ผู้คนนั้น เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดการเป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน และถึงกับขั้นทำร้ายลงมือหรือเข่นฆ่ากัน ด้วยสองเรื่องใหญ่ๆอันนี้แหละ นอกจากนี้แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะยะซุดดะกุมอันซิกริลลาฮ์วะอานิสศอลาตฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูน สองสิ่งนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ ชัยฏอนนั้นจะ เอามาเป็นตัวที่คอยขัดขวาง ไม่ให้พวกท่านทั้งหลายนั้นไปสู่การละหมาด ไปสู่การรำลึกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺจึงจบท้ายอายะนี้ว่า ฟะฮัลอันตุมมุนตะฮูนพวกท่านทั้งหลายยังไม่ยุติอีกกันนั้นหรือ นี่คือสิ่งที่เป็นขั้นตอนการบัญญัติเรื่องของการห้ามดื่มสุราเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่ได้บัญญัติห้ามมาแบบ ขั้นตอนเดียวจบเลยแต่ค่อยๆปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของอาหรับที่ อยู่กับการดื่มสุรามาโดยตลอด จนกระทั่งประสบความสำเร็จ ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน เรื่องของการดื่มสุรานั้นมีพิษภัยอย่างมากมาย เรื่องราวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอกับท่านพี่น้องก็คือเรื่องราวที่ถ่ายทอดในบท คำพูดของท่านอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นหะดีษเมากูฟอยู่ในสถานะที่ซอฮีฮ์ ท่านอุสมานได้เล่าอย่างนี้นะครับบอกว่า อันอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละ อัลคอมรุ อิจตะนิบุลคอมรฟะอินนะฮาอุมมุลคอบาอิส ท่านอุสมานบอกว่า พวกท่านทั้งหลายจงออกห่างเรื่องสุราแท้ที่จริงเรื่องสุรานั้นเป็นสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นแม่แห่งความชั่วช้า ทั้งหลายเลย แล้วท่านอุสมานก็เล่าบอกว่า อินนะฮูกานะรจุลุนมิมมันคลากับละกุม ตะอับบัด มีคนคนหนึ่งในยุคสมัยก่อนพวกท่านทั้งหลายเป็นคนที่ตะอับบัด เคร่งครัดปฏิบัติอิบาดะห์เป็นอย่างดี ฟะอาลิกอตุอิมรอตุนกอวียะตุน มีสตรีนางหนึ่งมาหลงรักเขา ในฐานะที่เขาเป็นคนที่เคร่งครัดปฏิบัติอิบาดะห์เนี่ยผู้หญิงก็รัก เสร็จแล้ว ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เป็นผู้หญิงที่ไม่ดี นะเพราะว่าฟะอาลิกอตุอิมรอตุนกอวียะตุนเป็นหญิงที่โฉดเป็นหญิงที่ไม่ดี มาหลงรักเขาฟะอัรซะละอิลัยฮิจาริยะตะฮา นางก็เลยส่ง หญิงรับใช้ของนางไปหาชายคนนี้ ฟะกาลัตละฮูโดยให้นางนั้นพูดกับชายคนนี้บอกว่า อินนานะดูอูกะลิชชะฮาดะเราขอเชิญท่านไปเป็นประจักษ์พยานในเรื่องหนึ่ง คนที่เป็นคนเคร่งครัดปฏิบัติอิบาดะห์อย่างดีก็ตกปากรับคำ ชายคนนี้ก็ ฟันตะละกะมาอาจาริยะติฮาก็ได้ออกไปพร้อมกับหญิงรับใช้ของนางเดินทางไปหา นายหญิงของนางคนนี้ ในรายงานบอกว่าฟาตฟิกอกุลมาดัคลาบาบัน อักละกัตฮุดูนะฮูครั้นเมื่อไปถึงประตูบ้าน หญิงรับใช้ก็ ปิดประตูให้คนคนนั้นเข้าไปแล้วตัวเองก็ปิดประตูให้ชายคนนั้น อยู่ ภายในหลังประตูนั้น เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยปรากฏว่า เขาบอกว่าฮัตตาอัฟดออิลาอิมรออะตินวะดีอะตินชายคนนี้ก็เข้าไปพบกับ อิมรออะห์วะดีอะห์เป็นหญิงที่มีรูปโฉมงดงาม คำว่าวะดีอะห์หมายถึงญะมีละเป็นหญิงที่มีความสวยงามทีเดียว อินดะฮา กุลามุน วะบาติยะตุคอมริน และข้างๆนางนั้นก็มีเด็กรับใช้ผู้ชายคนหนึ่ง ขณะเดียวกันก็มีภาชนะที่ ดื่มสุราวางอยู่ลายล้อมไปด้วย เมื่อเห็นสภาพแบบนี้ฟะกอละหญิงคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่า อินนีวัลลอฮิ มาดะเอาตุกะลิชชะฮาดะ วะลากินดะเอาตุ วะลากินดะเอาตุกะวะลากินดะเอาตุกะลิตะกะอะลัยยะ อันที่จริงแล้วฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ว่าฉันไม่ได้เชิญท่านมาเพื่อเป็นพยานอะไร วะลากินดะเอาตุกะ ลิตะกะอะลัยยะ แต่ฉันเชิญท่านมาเพื่อให้ท่าน มาตกใส่ฉัน เพื่อให้ท่านมาตกใส่ฉันในสำนวนหะดีษ หมายถึงให้มาร่วมหลับนอนกับฉัน เอาตัชรับมินฮาดัลคอมริกะซันหรือมาดื่มสุราด้วยกันสักแก้ว เอาตักตุลฮาดัลกุลาม หรือมาฆ่าเด็ก ชายคนนี้เห็นว่า ทั้งสามอย่างเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีทั้งสิ้นเลยแต่ดูแล้วสิ่งที่เป็นเรื่องของสุราจะเบาสุด ก็เลยตอบกับนางนั้นไปบอกว่า ฟัสกีนีมินฮาดัลคอมริกะซันงั้นเธอจงรินสุรามาให้ฉันสักแก้วหนึ่งพอ ฟะสกอต มินฮุ มินฮาดัลคอมริกะซัน สตรีนางนั้นก็เลยรินสุราให้กับ ชายคนนี้หนึ่งแก้ว เมื่อรินไปแล้วปรากฏว่า ฟะกอละชายคนนี้พูดขึ้นอีกบอกว่าซีดูนี รินให้ฉันอีกเพิ่มให้ฉันอีก รินเป็นแก้วที่สองแก้วที่สามในหะดีษบอกว่าฟะลัมยะริมยังคง ดื่มมันเรื่อยไปฮัตตาวะกะอะลัยฮา วะกอตะลันนัฟส์ จนกระทั่งชายผู้นี้เนี่ยก็ได้ร่วมหลับนอนกับนางและก็ได้ฆ่าเด็ก เมื่อสิ้นประโยคนี้ท่านอุสมานก็เลยบอกว่า ฟัจตานิบูอัลคอมร ฟะอินนะฮา วัลลอฮิลายัสตมิอุลอีมานวะอิดดิมานุลคอมร อิลลาลยูชะกะ อันยุคริจะอะฮัดุฮุมาซอฮิบะฮู ท่านอุสมานบอกว่าพวกทั้งหลายจงออกห่างจากสุราเถอะมันเป็นแม่แห่งความชั่วช้าเหลือเกิน และแท้ที่จริงแล้วเนี่ย การอีมาน กับคนที่เป็นขี้เหล้าเมายาเนี่ย ทั้งสองอย่างนี้จะไม่อยู่ร่วมในตัวคนคนเดียวถ้ามีหนึ่งอย่างอยู่ในตัวคนคนนั้นอีกอย่างนึงจะต้องออกไปหมายถึงถ้าคนนั้นมีอีมานเขาจะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสุราหรือถ้าคนคนนั้นยุ่งอยู่กับการดื่มสุราบริโภคสุราการอีมานจะไม่อยู่ในตัวคนคนนั้น นี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงพิษภัยของสุราซึ่งเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อย นี่คือสิ่งที่เป็นคำสอนของคนในยุคสลัฟ ในหะดีษบทหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เป็นหะดีษของจาบิรอิบนุอับดุลลาห์ในรายงานของอิหม่ามมุสลิม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุมุสกิรินฮารอม ทุกสิ่งที่เป็นสิ่งมึนเมาทั้งหลาย ล้วนเป็นสิ่งที่ฮารอมโดยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างที่เป็นเรื่องมึนเมา ไม่ใช่เป็นเรื่องประเภทน้ำอย่างเดียวประเภทผงประเภท ฉีดเข้าไปประเภทควันหรืออะไรก็แล้วแต่ อยู่ในข่ายนี้หมดถ้า มันเป็นสิ่งที่มึนเมา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นมาตรฐานของอิสลามที่บอกเอาไว้ และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกถึงบทลงโทษของคนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเนี่ย ท่านรอซูลบอกว่าอินนะอะลัลลอฮิอัซซะวะญัลอะฮดันลิมันยัชรบุลค็อมร แท้ที่จริงแล้วณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมีพันธสัญญาไว้กับคนที่ไปยุ่งไปเกี่ยวกับมันในการบริโภคสุราหรือพวกยาเสพติดหรือสิ่งมึนเมาใดๆก็แล้วแต่ อันยุสกิยะฮูมินตีนะติลคอบาน เมื่อไปในวันกิยามะห์แล้วเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยอัลลอฮ์จะให้เขาได้ดื่มจากตีนะตุลคอบาน คนอาหรับหรือซอฮาบะห์เนี่ยพอได้ยินคำว่าตีนะตุลคอบานไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ก็เลยถามกับท่านรอซูลไปบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์มาตีนะตุลคอบานโอรอซูลครับ ตีนะตุลคอบานหมายถึงอะไร รอซูลก็ตอบว่า อิรกุอะฮลินนารเอาอิซาระตุอะฮลินนาร มันคือเหงื่อไคลของชาวนรกหรือ เป็นสิ่งที่กันออกมาจากชาวนรกไม่ว่าจะเป็นน้ำเลือดน้ำหนอง น้ำเหลืองอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ปะปนกับคนเหล่านั้นนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้เขาได้ดื่มกินเป็นบทลงโทษ ท่านพี่น้องครับนี่คือหายนะโดยทั้งสิ้นจากที่หยิบยกมาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวที่มันเกิดขึ้น เรื่อยๆและดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่มากขึ้นในสังคมบ้านเรา เราในฐานะที่เป็นผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาเราจึงจะต้อง ระมัดระวัง ประคับประคองตัวของเราอย่าให้คนในครอบครัวอย่าให้คนในสังคมอย่าให้คนในหมู่เกมบ้านเราไปข้องแวะกับมัน และสิ่งที่สำคัญที่สุด เรานั้นจะต้อง ทราบดีว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเป็น บัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ห้ามโดยเด็ดขาดแล้ว ท่านพี่น้องผู้มีศรัทธาที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน การบริโภคสิ่งที่เป็นเรื่องมึนเมาเนี่ย นอกจากจะ ได้บทลงโทษในวันอาคิเราะห์ การใช้ชีวิตของเราในดุนยาเนี่ย ก็ มีผลเหมือนกัน หะดีษบทหนึ่ง ในรายงานของอับดุลลอฮ์บินอัมรุบนอาสเล่าบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัลคอมรุอุมมุลคอบาอิสสุรานั้นเป็นแม่แห่งความชั่วช้าโดยทั้งสิ้น ฟะมันชาริบะฮาลัมตุกบัลศอลาตุฮูอัรบะอีนเยามัน ใครที่ดื่มมัน การละหมาดของเขาจะไม่ถูกรับ40วัน วะมันมาตะวะฮิยฟีบัตนิ ใครก็ตามที่ดื่มมันแล้วตายในสภาพที่มันยังอยู่ในท้องเนี่ย มาตะมีตะตันจาฮิลียะห์เขาก็ตายในสถานะเหมือนกับคนจาฮิลียะห์นั่นเอง บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลกะรีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูฟะยาฟาวซัลมุสตัฆฟิรีนวะยานะญาตัตตาอิบีน
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.